สวัสดีครับ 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 มาเยอะเลยมาจากที่ไหนกันครับนี่ ที่ไหนนะครับ ราชบุรี โอ้โห3คันรถเลยนะครับ มาด้วยกันหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้ครับ ยินดีต้อนรับสู่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ มากวันนี้มีรถทัวร์มา3คันเลย ทัวร์3คันใหญ่เลย สวัสดีครับ นี่ทัวร์3คันใหญ่เลยมาดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห3คันมาจากไหนกันเนาะครับ สวัสดีครับ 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 มาเยอะเลยมาจากที่ไหนกันครับนี่ ที่ไหนนะครับ
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรี โอ้โห3คันรถเลยนะครับ มาด้วยกันหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้ครับ ยินดีต้อนรับสู่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มาจากราชบุรีนะครับ3คันรถเลย เนี่ย3แถวนะครับ สวัสดีครับ มาจากราชบุรีนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ วันนี้วันที่3กุมภาพันธ์2567ครับ นี่ครับ เปิดเน็ตได้ <laughs> ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ดีใจมากๆเลยสายบุญที่มานะครับ นี่ครับ โอ้โหมาจากราชบุรี
อันนี้ถ่ายไปไหนคะ
ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวครับ ครับ ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ <laughs> ไม่ก๊อกไม่ใช่ครับผมครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับท่านผู้ชม3คันรถเลย เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรก เราต้องดูทะเบียนรถก่อน สวัสดีครับ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ไปเข้าแถวเลยนี่คันที่2มาดูรถทะเบียนรถ นี่ครับ อันนี้คันที่2นะครับ มาดูด้านนี้ นะครับอันนี้ทะเบียนรถอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับ ครับทะเบียนรถเราไปดูด้านหน้านะครับ ท่านผู้ชมไปทางโน้นแล้ว เดี๋ยวรีบวิ่งโน้นครับ นะครับ ทะเบียนรถนี่คันที่1สวัสดีครับ เป็นคนขับใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับ สวัสดีครับ อันโน้นคันที่3นะครับ นี่ครับ นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโน้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สวัสดีนะครับก๊อกก๊อกนิวครับครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ คุณแม่ตามไปสวัสดีครับ นี่ครับท่านผู้ชม คณะทัวร์ที่มาในวันนี้ จากจังหวัดราชบุรี มาดูนะครับ
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
<laughs> อะไรนะครับ
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
คนงามบ้านโป่ง
เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่
ครับ
อะไรอีกนะ
ตลาดน้ำดำเนิน
ข้างงานตลาดน้ำดำเนิน
โอ้ยาวมากเลย
ย่านยี่สกปาดีค่ะ
ครับ
คนสวยบ้านโป่ง
คนสวยบ้านโป่ง ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ยาวมากท่านผู้ชมไปนู่นเลยครับ ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับเนี่ยเป็นทัวร์คณะใหญ่ที่สุด ที่มาวัดป่าอรุณธรรมในวันตั้งแต่ วัด
ก็เดี๋ยว
มีวัดมาครับ
แจกของได้นะครับซอง
เป็นทัวร์คณะใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
ซองก็ได้นะครับส่งก็ได้นะครับ
จากราชบุรี
ซอง เราต้องใช้จ่ายเวลา
ครับ
ส่วนหน้าซองเราจะเขียน
นี่แหละครับท่านผู้ชม
ชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิด
เยอะมากครับ
ในประเทศไทยนะครับ
เดินทางมาตั้งแต่วันไหนครับนี่
และส่วนด้านล่างของซองเราจะเขียนความประสงค์
ออกเดินทาง
วันที่หนึ่งค่ะ
โอ้เดินทางมาตั้งแต่วันที่1แล้วไปที่ไหน
นะครับยกตัวอย่าง
อ๋อมาศึกษา
ขอให้คน
จากหน่วยงานไหนครับนี่
เจริญรุ่งเรืองในที่
อบตบ้านไร่
อบตใช่ไหมครับโอ้อบตบ้านไร่นะครับ
เราขอไว้ได้เลย
ราชบุรี
ซองเปล่าตัวนี้เราจะนำสิ่งดีๆให้นะครับท่านจะนำไปสวดภาวนาจิต
มาทั้งตำบลเลย ครับผมอบตบ้านไร่นะครับ
ส่งบุญส่งช่วยนะครับพอจะสำเร็จจากตรงนี้นะครับเวลาเขียนเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอเอานะครับขอในสิ่งดีๆเลยนะครับหน้าซอง
นี่ครับท่านผู้ชม เยอะมากครับ เป็นทัวร์คณะใหญ่ที่สุด
พอจะสำเร็จจากตรงนี้นะครับเขียนไปรายละเอียดไปให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าประสงค์อยากให้ท่านเมตตาช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ
นะครับ นี่ครับ
ก็เดี๋ยวท่านที่รับซองแล้วก็สามารถเดินขึ้นบนศาลาได้เลยนะครับ
อ๋อขึ้นบนศาลาได้เลย นะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นบนศาลา สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสาธุบุญด้วยนะครับ จากอบต.บ้านไร่ใช่ไหมครับ
ก็ท่านที่เดินผ่านมาก็สามารถรับซองรับแมสก่อนขึ้นศาลาได้เลยนะครับ
ราชบุรีครับ
เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
เราต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดนะครับก็ขอความร่วมมือสวมแมสกันทุกท่านด้วยนะครับ
เป็นคณะทัวร์ที่
ถ้าท่านไหนไม่ได้นำมาก็ขอเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
มาเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เคยเห็นมานะครับ ครับ สวัสดีนะครับสาธุบุญด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เห็นว่าเดินทางมาตั้งแต่วันที่1เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
คุณลีพูดเลยค่ะ
เดินทางมาตั้งแต่วันที่1ศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็แวะมาทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรม สาธุบุญด้วยนะครับ ครับผม นี่ครับ ขอให้ทุกท่าน
มาจากราชบุรีนะ
ครับ ขอให้ท่านที่มาในวันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยปลดหนี้กันทุกคนนะครับ ครับสาธุบุญด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ครับครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
สาธุค่ะ
ครับสาธุครับ ครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ครับดูได้ที่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ ครับ
ระหว่างทางก็ดูมาค่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปบนศาลาการประเรียนแล้วนะครับ ชุดสีเดียวกันหมดเลย เสื้อนี่เป็นเสื้อของพื้น เป็นท้องถิ่นเลยใช่ไหมครับอ๋อ ทอเองของอบต.บ้านไร่ใช่ไหมครับอ๋อ มีชื่อลายชื่ออะไรไหมครับ ว่าเรียกว่าเป็นผ้าอะไร
ลายผ้าขาวม้า
ผ้าทอบ้านไร่อ๋อผ้าขาวม้าก็จะเป็นลายแบบนี้เหรอครับ
จ้า
ครับ
ผ้าขาวม้า
ครับ เป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับ ของอบต.บ้านไร่ จังหวัดราชบุรีนะครับ ขึ้นไปบนศาลาแล้วนะครับ มาตรงนี้ก็เห็นไหม นี่ ตรงนี้แจกอะไรแจกซองนะครับ ส่วนซองนี้ก็เดี๋ยวทาง ลูกศิษย์ที่ถวายงานหลวงพ่ออยู่ก็จะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขียนอะไรบ้างนะครับ
เลขไทยธรรมดา เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็อายุแม่แล้วก็ขอพร
นะครับ เดี๋ยวทางคณะกรรมการก็จะ ลูกศิษย์ที่ถวายงานหลวงพ่อก็จะแนะนำอยู่ด้านบนศาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วัดป่าอรุณธรรมครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันเราไปดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับด้านบนศาลานะครับ นี่อยู่ด้านบนศาลานะครับ
ตอนนี้นั่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับเข้าไปนั่งเลยนะครับฝั่งละ5 คน
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ